ขึ้นชื่อว่าวันสำคัญแห่งปีหลายๆคนก็คงจะนึกถึงวันสำคัญหลายๆอย่างใช่ไหมคะแต่สำหรับวันหนึ่งที่เราลืมไม่ได้เลยก็คือวันไหว้ครูค่ะวันนี้เป็นวันที่ลูกศิษย์ทุกคนจะได้กลับมาไหว้คุณครู ผู้ให้ความรู้ให้การอบรมและการสั่งสอนที่ดีกับพวกเราแต่สิ่งหนึ่งที่คุณครูทุกท่านหวังก็คือให้ลูกศิษย์ของท่านเป็นคนดี ลูกศิษย์ของท่านไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่ง ขอแค่เป็นคนดีมีคุณธรรมในสังคมท่านก็พอใจแล้วค่ะดิฉันขอเชิญชวนทุกคน ให้มาร่วมกราบเพื่อรำลึกถึงพระคุณของคุณครู
คาเจ ราจาริยา โหนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนอบน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน
With various opinions,
ข้าขอเคารพ
each person shall need his or her own teacher in a different style. I also have an expectation to study with my ideal teacher. So I want to tell everyone who ever taught me that thank you for everything conveyed to me to be myself today. I'm very appreciative. I love teacher. Thank you.
争取更大的进步。最后，我们每个学生都祈求上帝保佑，每一位老师都有健康的身体，用坚定的信仰永远教导我们。最崇高的敬意，มารีย์อุปถัมภ์全体学生，谢谢大家。
ปัญญาวุฒิ กะเรเตเต ทินโนวาเท นามา มิหัง
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวั ต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดีโชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัยให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาพาทุกท่านมาดูกิจกรรมของโรงเรียนมารีอุปถัมภ์นะคะ ที่เราจะทำประกวดพานไหว้ครูในวันนี้ชมดูบรรยากาศรอบๆได้เลยค่ะ
สนใจ เป็นหลักฐานว่าครูนั่งทำ
ต้องนี่ไงพอดี บอกแล้วก็ปากง่าย
แต่บารีวิวด้วย
ไม่แหลมใช่ไหม
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่หลับ จับเขาสอง very น่ากลัว
ก็บอกว่า
ก็เว้นตรงนี้ไปไม่เกิน
วัสดุธรรมชาติที่ไม่มี
ภาษาไทย
ทำตอนนั้นหรือเปล่าจะชื่อให้ประกอบ
นี่แหละ2 กับ 3 6
ได้เลยค่ะ
จะได้ไม่ต้องกลับเดนรู้
ถูกเลยค่ะน้องหอม3 ทับ 1
ขอบคุณนะคะพี่เจี๊ยบ นั่งตรงนี้ค่ะนี่คือเก้าอี้ของผมแดงเดี๋ยวจะมานั่งตรงนี้ก่อนแล้ว
เดี๋ยว